ให้กับน้องเอนะคะ จากอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ กับเจ้า Navara Cab เอส แอล แต่งออฟโรดสีดำอีกหนึ่งคันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่นุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้พี่นุ้ยก็เดินทางมาส่งมอบรถนะคะ ให้กับน้องเอนะคะ จากอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีอีกหนึ่งคัน กับเจ้า Navara Cab เอส แอล สีดำแนวแต่งออฟโรดนะคะ ที่ขายดีมากเลย เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับน้องเอเจ้าของรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีพี่นุ้ยแล้วก็แฟนเพจของพี่นุ้ยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับในช่วงนั้นก็คือกำลังมองหารถสักคันนะครับ ที่กำลังจะเอามาใช้งานที่บ้าน ก็บังเอิญนะครับ จริงๆ เปิดไปเจอเพจของพี่นุ้ยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ได้ติดต่อนะครับ ทางพี่นุ้ยนะครับ แล้วก็หายไปเลยครับนานมากเลย <laughs> จำได้ครับ เข้าไปสอบถามอะไรเงี้ยก็คือ ก็หายไปช่วงหนึ่ง
ค่ะ
สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปดูหลายๆเพจนะครับ
ค่ะ
เยอะมากครับหลายๆโชว์รูมหลายๆเพจนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องตัดสินใจให้พี่นุ้ยนะครับ ได้เข้ามาดูแลรถให้นะครับ ยังไงนะครับก็อยากจะบอกว่าให้พี่นุ้ยนะครับ เป็นบริการใจถึงใจจริง ๆนะครับ ถามอะไรก็ตอบได้นะครับ แล้วก็ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ พี่นุ้ยให้ข้อมูลให้อะไรเต็มที่อ่าตรงนี้ก็คือได้ได้ใจนะครับ ได้ใจระดับหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาก็ติดต่อประสานงานนะครับ ในเรื่องของไฟแนนซ์นะครับ ก็ผ่านง่ายมากนะครับ เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ ของบริษัทกำหนดนะครับ แต่รถคันนี้ก็คือผ่านง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะให้พี่นุ้ยได้นะครับ ดูแลรถช่วยนะครับ
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วถูกใจไหมคะรถ
ครับถูกใจมากเลยครับ รถคันนี้ก็คืออ่าพี่นุ้ยได้แต่งออกมานะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ อีกหนึ่งคันที่โอ้โหแบบมาถึงก็ประทับใจเลยครับ รถคันนี้
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแบบนะคะ ที่ลูกค้าก็จะมาเลือกตามแบบว่าขอแบบรถของน้องเอ๋น้องเอ๋หรือพี่เอ๋นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีอะไรจะฝากกับลูกค้าอีกครั้งไหมคะท้ายนี้
ครับถ้าเลือกนะครับรถยนต์ของ Nissan นะครับ ต้อง Nissan เอส เค ชัวร์นะครับ บางบัวทองนะครับ แล้วก็โดยพี่นุ้ยนะครับ ใจดีนะครับ เป็นคนดูแลนะครับ ฝากเพจของพี่นุ้ยด้วยนะครับ Nissan by พี่นุ้ยใจดีนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ เข้าไปชมเข้าไปดูได้เลยครับผม
แล้วท้ายนี้พี่นุ้ยก็ขอบคุณน้องเอนะคะขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเหมือนกันที่เข้ามาชมนะคะ ผ่านช่องทางทุกทางเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกขอให้มีความสุขกับรถคันใหม่นี้นะคะน้องเอค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่นุ้ยนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมรถน้องเอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ